ถ้าพูดถึงรถยนต์ที่หายไปจากตลาดเมืองไทยในกลุ่มรถยนต์นั่งขนาดเล็ก ถ้าเป็นฝั่งโตโยต้าคงหนีไม่พ้นเจ้า Vios ปัจจุบันมีการดัน Yaris Ativ แทน ในส่วน Honda ก็ต้องเป็น Jazz ที่ถูกแทนที่ด้วย City Hatchback ซึ่งเป็นโมเดลที่เราจะคุยในวันนี้นะครับ เนื่องจากการอัปเดตล่าสุด มีภาพหลุดตัว Mini Change ของเวอร์ชันจีน ศัลยกรรมหน้าใหม่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง สื่อนอกให้ความเห็นว่าหน้าตาใหม่ของ Honda Jazz ดันไปคล้ายกับรูปแบบงานดีไซน์ของฝั่ง Toyota โดยความแตกต่างจะมีดังนี้ ตลาดรถยนต์ในประเทศจีน เป็นที่ทราบกันดีว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ การออกแบบมักแตกต่างไปจากภูมิภาคอื่น โดย Honda Fit Mini Change หรือในบางตลาดใช้ชื่อ Honda Jazz นั้น ในจีนจะเป็นบริษัทร่วมทุน GAC Honda ได้รับการออกแบบหน้าตาใหม่หมด จากเดิมที่มีดีไซน์ใกล้เคียงกับเวอร์ชันญี่ปุ่น ตอนนี้เปลี่ยนชุดไฟหน้าใหม่ให้มีขนาดเรียวเล็กมากขึ้น และมีติ่งไฟส่องสว่างด้านล่าง ส่วนกันชนหน้าออกแบบใหม่เช่นกัน เทียบหน้าเดิมถือว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ส่วนด้านหลังจะไม่ต่างไปจากเดิมมากนัก ตามข้อมูลตัวรถมีความยาว 4,196 มิลลิเมตร กว้าง 1,694 มิลลิเมตร สูง 1,537 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,530 มิลลิเมตร ยาวกว่าเดิมเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่น่าเสียดายที่ยังไม่มีภาพภายในห้องโดยสาร ทางด้านเครื่องยนต์เบนซินคาดว่ายังคงเดิม ซึ่งเป็นขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบ iVTEC ให้กำลัง 91 กิโลวัตต์ หรือ 124 แรงม้านั่นเอง พร้อมเกียร์อัตโนมัติ CVT สำหรับ Honda Fit Generation ที่ 4 มีการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2019 และปรับโฉมเล็กน้อยในปี 2022 เพื่อป้อนตลาดญี่ปุ่นและยุโรป มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินล้วน และเวอร์ชันไฮบริด แน่นอนว่าเมืองไทยปิดตำนานโมเดลนี้ไปแล้วนะครับ แม้จะมีเสียงเรียกร้องของลูกค้าชาวไทยจำนวนไม่น้อยก็ตาม ที่อยากให้สานต่อ Honda Jazz ต่อไป เพราะถือว่าเป็นรถที่มีความนิยมในไทยสูง แม้ว่าจะถูกแทนที่ด้วย City Hatchback ใหม่แล้วก็ตาม สำหรับในตลาดเมืองจีน คาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ ทุกคนคิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้ครับ